รถแบรนด์รองยอดนิยมเหมือนกันนะคะ คันนี้หน้าหล่อไม่แพ้ใครกับ Mitsubishi Triton เครื่อง 2.5 LT ปี 2019 นะคะ ราคาเงินสดอยู่ที่ 348,000 บาท ออกรถฟรีดาวน์ผ่อน 6,000 ตลอดสัญญา หล่อมากๆเลยนะคะ คันนี้สีดำนะคะ มาพร้อมกับกระจังหน้าโฉบเฉี่ยวนะคะ ตาไฟใสๆ แล้วก็แม็กอัลลอยติดรถจากมิตซู กระจกข้างเป็นโครเมียมนะคะ แล้วก็มีไฟเลี้ยวนะ ด้ามจับเป็นโครเมียม ไมล์ 20,000 โลนะคะ เจ้าของคนเดิมเขาติดหน้าจอมาเพิ่มนะคะ เป็นหน้าจอขนาดกว้างเชื่อมบลูทูธได้นะคะ เล่นเครื่องเล่นต่างๆได้ เกียร์ 5 สปีดเบาะผ้ารอบคันคอนโซลสีดำดูแลรักษาง่าย กุญแจรีโมทกระจกไฟฟ้านะคะ ใหม่มาก รถใหม่ไมล์น้อยสภาพดีต้องคันนี้เลยนะจ๊ะน็อตเดิมนะคะ ชุดบล็อกแม่แรงยางอะไหล่อยู่ครบหมดเลย ตัวรถเดิมบอดี้เดิมนะคะ ด้านหลังนี่ สวยมากนะคะ liner ตรงรุ่นกันชนท้ายอยู่ครบ น้ำมันเติมดีเซลนะคะ อึ๊บ ฝั่งนี้ก็เดิมๆ เดี๋ยวให้ดูห้องเครื่องนะคะ ห้องเครื่องนะคะเบรก ABS ค่ะหน้าเดิมๆเครื่องนิ่งเครื่องแน่นแบตเตอรี่เก่าเราเปลี่ยนให้นะคะ FC ท่านไหนสนใจอยากจับอยากจองอยากเป็นเจ้าของอยากดูรูปเพิ่มเติมนะคะเบอร์โทรลิงก์ไลน์ปักหมุดด้านล่างทักมาโทรมาได้เลยจ้า